สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานฉลองครบรอบ 60 ปีของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ซึ่งวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นงานฉลองครบรอบ 60 ปีที่ยามาฮ่าเนี่ยได้มา ทำการจำหน่ายผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยแล้วนะฮะ วันนี้ก็ยังมี บรรยากาศนะครับ ความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่เริ่มต้นจากอดีตถึงปัจจุบันมาให้เราได้ดูกันด้วย และที่แน่ ๆนะครับ ตอนนี้ยามาฮ่าได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อยู่ทางด้านหลังผมนี่นะฮะก็คือ Yamaha XMAX Tech Max นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีรายละเอียดอะไรยังไง ที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
คือในส่วนของ XMAX Tech Max ประเทศไทยนะครับ ก็คือจะมีความเป็นพิเศษของมันก็คือจะมีสีใหม่นะครับ สีใหม่ซึ่ง ยังไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนนะครับ อันดับ 2 ก็คือเป็นตัวพักเท้านะครับพักเท้าเป็นอลูมิเนียม ชุดนี้ก็คือจะใช้ชุดเดียวกันกับ XMAX Tech Max ของยุโรปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหนังหุ้มฝาปิดนะครับ ก็จะเป็นสเปคพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีสติ๊ก โลโก้นะครับ XMAX Tech Max นะครับ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ย จะมีจุดที่แตกต่างจากทางยุโรปก็คือเราจะมี โช้คของ Öhlins นะครับใส่มาให้นะครับ ซึ่งเป็น special เฉพาะสำหรับ XMAX เท่านั้น special ยังไงก็คือ1นะครับ โช้คตัวนี้เนี่ยเราติดสติกเกอร์นะครับ ก็คือมาเพื่อสำหรับรุ่น XMAX Tech Max แล้วก็ในส่วนของโช้คเนี่ยเราพัฒนาร่วมกันกับ Öhlins นะครับ ก็คือในส่วนของโช้ค standard ที่มีขายอยู่ทั่วไปจะมีสปริงอ่อนกับสปริงแข็งมีแค่นั้น ในส่วนของ XMAX เนี่ยเรา request ไปว่าเราต้องการสปริง ที่มันเหมาะกับ XMAX มากที่สุดนะครับ ซึ่งในการพัฒนาร่วมกันเนี่ยเรามองว่าตัวสปริงอ่อนเนี่ยมันก็ใช้สำหรับขี่คนเดียวน้ำหนักเบาๆดี ตัวสปริงแข็งก็คือขี่สำหรับซ้อนดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีสปริงที่แบบ wider range สำหรับตรงกลางในการที่จะเป็น standard เราเลย request ว่าให้เขาหาวิธีนะครับหาสปริงซึ่งมันเหมาะกับ XMAX กับช่วงกว้างของน้ำหนักนะครับ ก็เลยได้สปริง ชนิดพิเศษมานะครับ ก็คือด้านล่างจะเป็นห่าง ด้านบนจะเป็นถี่นะครับเพราะฉะนั้นในการยุบช่วงแรก
อือฮึ
ๆ เลยเนี่ย มันก็จะนิ่มนวลปกตินะครับ แต่เมื่อยุบลงไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ ค่าสปริงแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ ในการขับขี่เนี่ยจะค่อนข้างดีมากกว่า ตัว XMAX SP ตัวเก่า ครับ
มีคุณภาพของ
ครับคุณภาพของตัว damper Öhlins เนี่ยครับก็คือตอนที่ไป ลองเช็คตอนที่ไป audit Öhlins นะครับในส่วนของโช้คที่มันเป็น standard หรือว่าเป็นโช้ค aftermarket ทั่วๆไปเนี่ยเวลาเรากระเด้งเนี่ย10 ที ทีที่ 10เนี่ยค่าความหนืดมันจะเปลี่ยนเนื่องจากเกิดค่าความร้อนขึ้นนะครับในส่วนของ
อืม
Öhlins เขา test 1,000 ครั้งนะครับ ตี1,000 ครั้ง ความหนืดเท่าเดิมเป๊ะ
อืมอันนี้เลยถึงมีความสำคัญ
ใช่ครับ ก็เลยความแพงของเขาก็เลยอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
กระเด้งทุกครั้งความหนืดเท่ากันหมด
และนี่ก็คือรายละเอียดในส่วนสำคัญนะครับของ Yamaha XMAX Tech MAX 2024 ที่เรานำมาบอกกล่าวกันนะครับ ส่วนในสเปคอื่นๆนะครับ รวมถึงฟีเจอร์พิเศษนะครับ ก็ยังคงมีอยู่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Y Connect นะครับ ซึ่งทำให้คุณไม่พลาดกับการติดต่อสื่อสารตลอดการเดินทาง รวมถึงยังมีระบบนำทาง Garmin Navigation System นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการพัฒนาร่วมกับGarmin นะครับ เป็นตัวช่วยนำทางทำให้เราเดินทางได้อย่างมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ยังมีSmart Key System นะครับ ระบบกุญแจที่เราคุ้นเคยกันดี รวมถึงระบบเบรกแบบ ABS เพื่อสร้างความปลอดภัยให้คุณขับขี่อย่างมั่นใจ และระบบ Traction Control System นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรา ควบคุมรถนะครับได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ โดย Yamaha XMAX Tech MAX 2024 นี้นะครับ ก็จะมีราคาแนะนำ ในช่วงนี้อยู่ที่ 224,900 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะครับ Yamaha ใกล้บ้านท่านนะครับ ทั่วประเทศได้เลยนะฮะ ในส่วนของการใช้งานนะครับจริงๆนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ถ้าได้ลองขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะก็จะ นำมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงแนะนำกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ